ใครอยากตาสวยแบบสาวเกาหลีมาดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ หมอหลิงกันชิสาวงศ์ชัยกิจนะคะ จักษุแพทย์นะคะ Oculoplastic ประจำ บีพราว คลินิกนะคะ การทำตานะคะของแนวเกาหลีนะคะ ก็จะสังเกตเลยนะคะว่าหลังทำนะคะ จะได้ตาที่ดูกลมโตสวยมากนะคะ โดยที่ชั้นตาไม่ได้ใหญ่เกินไป แต่ว่าตาที่ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ สิ่งที่เขาทำนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนดวงตานะคะ มีสี่ด้านเนาะ มีหัวตาหางตานะคะ มีตาบนและตาล่างนะคะ ทางเกาหลีเขาก็จะจัดการเปิดทุกสิ่งอย่างออกให้ตาดูกลมโตแล้วก็กว้างที่สุดนั่นเองค่ะ โดยชั้นตาให้เป็นธรรมชาติและเห็นรอยแผลเป็นที่น้อยที่สุดค่ะ อย่างเช่นหัวตานะคะ เขาก็จะเปิดหัวตาแต่น้อยๆ ให้แผลเป็นเห็นน้อยที่สุด แต่หัวตามีความกว้างขึ้นค่ะ ร่วมกับการเปิดหางตาให้ดูยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตาบนนะคะ ก็สามารถทำชั้นตาแบบตาของ บีพราว ได้เลยนะคะ เทคนิคแผลมินินะคะ ขึ้นไปร่วมกับการแก้กล้ามเนื้อตาค่ะ จะทำให้ตาดูกลมโตขึ้นด้านบนค่ะ ส่วนตาล่างการกดตาล่างลงมาก็จะทำให้ตาดูกว้างขึ้นในแนวยาวนั่นเองค่ะ ถ้าทำเปิดทุกสิ่งอย่างลงไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ตากลมๆโตๆแบบสาวเกาหลีเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการตาโตแบบสาวเกาหลีแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่ช่องทางออนไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ กับหมอหลิง บีพราวคลินิกค่ะ